เขาเจ้าแบบว่าเด็กน้อยฮ้อนบ่แนวใดหรือว่าจั่งใดจั่งว่า
บ่เด็กน้อยสมัย
ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่น
อาบน้ำแล้วก็มาพี
อันเดียวที่บ้านกัน่นะมาไม่ปานนั่นน่ะน่ะน่ะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เรื่องเอาโลดเรื่องเอาโลด
เอาเอาเสื้อส่งใส่เพิ่นก่อนได้บ่เนาะ
นางเอ้ย นอนเลือกแล้วเลือกตามเนี่ย ก็เลือกอีกแต่
โอ้ยมันก็ ตายเขาหล่อแล้วแหละลงนี่มันจังได้เด้ฮะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
เละมองกัน
เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แหละเลยทางพาลานมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครั้งแรก
พาลานมาเซตะม่วงพุ่นน่ะ
แล้วชายโอ้ยเหี้ยก็ยิ้ม
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเข้ามาเนาะเข้ามาหมู่บ้านคนดังก็แม่น
ลูก
แม่น
หมู่บ้านคนดังอะ
แม่น
บ้าน
ตู้โจรบ่าว
แล้ว
คนดัง
ใส่พล
บ้านนั้น
ชนุนชัย
บ้านหยังเกาะประตูโจย
เออประตูจุ๋ย
เออ
ประตูโจยกับบ่าวสายฝนซะบ่
แม่น
เรายังบ่เคยเห็นอีก
อืมยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิเอาเสื้อผ้าเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะเอามาแจก เนาะเอามาแจกจ่ายให้ อ่าพี่น้อง อ่าบ้านประตูโจยบ้านหยังอันนี้
บ้านชนุนชัยลูก
เมืองพระราชชัยสัญญาณเขต
เมืองพระลานชัย
บ้าน
สนนทราย
ชนุนชัย
ชัย
สสนนไซ
เออ
โดย
เออ
เมืองพาลานไซแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
โดย
โดย
อื
โดย
ม อ่ะเสื้อผ้าหากันอยู่ในพี่น้องเอ้ยเนาะ
พวกขน้อย
ตอนนี้ก็ มาฮอดมาถึงแล้วกำลังสิ เอาออกมาให้แหละเนาะ เดี๋ยวเอามากล่องหนึ่งเอามาให้ซุปเพิ่น
ไอ้เสื้อเด็กน้อยน่ะออกมาโลด เสื้อเด็กน้อย
โอ้โห
ไผใส่ได้แล้วก็ใส่
ลูกสาวกระโปรง
ตัวไหนอันนี้
เออ
สบายกระโปรงหอบหอบให้แหละ
ตัวนั้นเอาไว้ได้ถุงนะข้อยจะ
สาวกัน
ตัวนี้เอาไว้
ไว้ให้ อ่ะ
เอาตัวนี้ลงลงก่อนเนาะ
เอาลง เออ
สบายดี
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
เสื้อบ่ใส่
เดี๋ยวสิเอาอัน นี้อันนี้ให้อีนางหน่อยอันนี้ก่อน
โดย
ให้โลด
แม่นเนาะ
ให้โลดให้โลด
เออเฮ้ยมาเลย
ขอบใจเด้อติ
เฮ้ยมาเลยมากัน
ข้อยลืมเอาของอีหลาดาวันมาหลาย
เอาบ่น้องนี่เอาบ่
ขอบใจเด้อติ
เอาขอบใจเด้อว่ะ
เอาบ่ เอา
เห็นป่ะขอบใจติ
นี่
เอาเอา
มาหาเอา
เอาเด้อ
เอา
เลย
<laughs>
เอา
อืมขอบใจเด้ออายเด้อติเอา มังอายเด้อ
ผู้สาวบ่นี่นะ
ลูกสาวลูกสาวเขาก็ปบมา
ผู้สาวบ่นี่
ใส่ลูกสาวเจ้าน่ะ
อันนี้ลูกสาวลาอันนี้
ลูกสาวน่ะ
เปิดมา
คุณคุณคุณแล้วเรามา
เอิ้นมาแม่เฒ่าเอิ้นมา
จบไปเลย เขาย่าน
อันนี้ได้สารลูกสาวไผอันนี้
อันนี้ลานนาย
ลูกสาวอันลานคอยนี่ลานเฮือนกันจบไปเลย
อันนี้ลูกชาวพ่อนี่ก็ลานนาย
แกะ อันนี้แกะทางกดมันจะผูกนะ
ใส่
จะผูกทางกดมันบ่แม่นติ อ่า เออ
เพราะว่าเอามาหึงแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดีเนาะ
โดย
เดือนหนึ่งแล้วมั้ง
ผ่านมาทางนี้ก็เลยเอามาแจกจ่ายให้ทุกคนซะ
สบายดี สบายดีฮะเนี่ยก็ประจักษ์ให้สบายดี
อืม
อ่า ผู้สาวก็ผู้สาวก็เขิน
ซื้อได้ไหนล่ะซื้อได้ไหน ซื้อได้ไหน
ใช่
และ
นี่นะผู้สาวนี่ซื้อหยัง
อันนี้นี่
ผู้สาวหน่อยนะ
นะ
อายุจักปีไหลนาง ฮอดบ่สิบสี่ปี
ตายบ่จัก
บ่นางฮอดบ่สิบสี่ปี
บ่จักหยัง
ฮอดแล้ว
บ่ฮู้
เราประจาน
บ่ว่าบ่จัก
เอาฟันบ่ฮู้เลยเด้
ไล่เขามา
บ่มาแล้วก็ยานะ
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจักปีส่ำฮู้ว่าสิบสี่ปี
เออบ่ฮู้ ปอกชื่อปอก
ซื้อปอก
โดย
ป๊อก
โดย
มาเลือกเอาแม่เสื้อผ้านี่
เลือกไอ้นะ
เอาอยู่นะแม่
ไปไม่ไปเรียกเขาเสื้อผ้า
ชาวป๊บชาวคนพูด
อืมชื่อป๊อก
เลยนอนเลือกเลย
อะไร ยันเรือแม่นะชาวเฮีย
บ่มีอยู่บ่เด็กน้อยนะเด็กน้อยๆ
ไม่
Aku boleh
เสื้อผ้าเด็กน้อย
เต่าหันบ่แม่
nyukai tidak.
เบิ่งดูว่ามีโตใส่ได้บ่น้อยให้
ให้เราเพิ่นลงแม่
อีนางนี่ใส่ได้บ่จักนี่
ใส่นะ
ให้เราใส่แน่
บ่มันมันเป็นตีนนั่น
Aku boleh yang kemana kan? Ngapa pertanyaan kai?
เบิ่งเด้อให้เห็นภาพ
อย่าเห็นคนน้อยภาพไปเลย
อย่าให้เห็นนั่น
อุ้ย
โมะเห็นมิเด้
Ôi, lạ luôn.
ข้อยลืมเห็น
จะนายก็ปิดไว้
ออกมันเลย บ่บ่บ่เปิดเบิ่งให้
เลือกกันนะแม่ ป๊บเลย
บ่ได้ก็บอกว่าบอกกะเขาไปไหนเขาประหารลูกเอ้ยเขายาเขาบ่เคย
อยากได้ก็เรียกกันแล้วแหล้ว
เลือกเอาโลดเจ้าก็ดี
กล้องเจ้าบ่เห็นบ่น่ะ
เรื่อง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 ห้าเรื่อง
บ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเราก็ได้เสื้อ
เนี่ย
เออค่อยค่อยขี้คร้านคร้านลง
ฮะ
ค่อยขี้คร้านใส่หมวก
เต้
คันเห็นนะ
เต้เต้ เนื้อชมนั่น
โอ้ใส่บ่ได้มีแต่เสื้อผ้าเด็กน้อย แค่เกิด
เต้ อยู่ในทอมอยู่ในđi mà
เอาให้เขาเจ้าไปแจก
mà được
มื้อนี้ก็มากับบ่าวลาวพาเพลินนะพี่น้องสบายดี
อ่าสบายดี <laughs> สบายดี
พร้อมกับภรรยาเพิ่นเนาะพี่น้อง
<laughs> สบายดี
ติดรถมานำเพิ่น
còn liêu
พอดีว่าเราจะขับทางน้องอเบยก็เลยอ่าเอาเสื้อมาให้น้องๆเพิ่นก่อนเนาะ
vợ
แม่น
Nó xong tôi tôi chỉ gửi anh nói nữa
อ๋อ โต บ่ใส่เสื้อก็มีนะพี่น้องพู้
rồi
<laughs>
กล้องบ่แอนเห็นนี่โอ้ยอันตรายเนาะพู้
พี่จะกลับมานั่งเลยเขาบ่เห็นเด็กน้อย
พู้ทางเพิ่นมาอีกแล้วอ่า
ừ
อ่าผู้นั้นก็บ่ได้เสื้อคือกันเนาะ
ไม่เลยถึงว่าจากในเกาสิ
ừ
แต่ก่อนผู้อื่น
ừ
เออเขาเจ้าแบบว่าเด็กน้อยร้อนบ่แนวใดหรือว่าจั่งใดจั่งว่า
บ่เด็กน้อยสมัย
เออเรา
ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่น
อาบน้ำแล้วก็ มาพี่
Con liều chỉ bon cái này mà mày apa này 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 này
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เรื่องเอาโลดเรื่องเอาโลด
เอาเอาเสื้อส่งใส่เพิ่นก่อนได้บ่เนาะ
nàng ơi rồi con được cái được tam nha còn liều ít rồi
โอ้ยมันก็ ตายเขาหล่อแล้วแหละลงอันนี้
ใส่ใส่เสื้อให้หลานแหน่
ใส่ส่งให้เพิ่นก่อนนะเอาส่งใส่เพิ่นก่อนนะ
เออเลือกใส่ให้เพิ่นกันนี่
มันมีแต่เสือเด็กน้อย
Rồi lên nhau nhau nhà pan
มาแม่เจ้า ก็ได้
เจาะด้วยน่ะ
ใส่ส่งหั่น
thì cho nó ăn cái
อืมมันมันมันติดโตบ่ใส่ส่งบ่ได้
บ่มี นี่เลือกไหมเลือกไหมเนี่ยเนี่ยเลือกไหม
เอาไปให้คนที่กำลังเด็กน้อยเกิดใหม่
ย้านฮอดนั่น ผู้สาวบ้านนี่ผู้สาวน้อยนี่ย้านฮอดกล้องเนาะโอ
โอ้ยังกล้องนะฮะเฮง
้
อ่าเจาะได้ให้
ฮะ
เดี๋ยวมาดูน้องหล่า
นี่บ่ส่งเอาส่งใส่เพิ่นก่อนนะ
เอาแหละทางนั้นก็มีอีก
บ่เห็นโชค
ติดอีแล้วมอน
ลืมเห็นบ่นะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บังๆเอาปิดเอา
อาใส่ตัวนั้นแหละ
ได้แล้ววะ
อา
มันเกือบมันน้อยอันนี้มันมี
โอ้ยแต่บ่
บ่เอาบ่เสื้อผ้าน่ะ ฮะ บ่ บ่อยากได้บ่ มานี่น้องหล่ามานี่มานี่ มานี่ ย้านพี่น้องเอ้ยเขาย้านกล้อง เขาย้านกล้องเนาะ อืม โอ้ยน่ะ หน่อยแน่ๆ
ยันหมอหมอ
เจาะได้ด้วยไทยเอาเตะ ขึงกะเทียไหนก็ได้
บ่เป็นหยังดอกของเราถ่ายโลด
ว่าลานเฮา
เราว่ารวมเอวอีกตัว
ลานเฮาใหญ่กว่านี้
รวมเอว
มีบ่ผู้น้อยๆใช่มีนะ นี่เสื้อพอดีงามนะ
อืมเด็กเกิดอันนี้นะเสือเด็กเกิด
ยัดเชื่อ
อ่าเสื้อลายเกิดพอดีได้เลือกเอาแม่เนี่ย
เดี๋ยวไอ้แม่
ผู้ในแอวนะ
อืม
น้องมาลมดักตะโต
ใหญ่เนาะ
แม่ไปสิ
นี่นี่นี่เอาเสือตัวนี้ใส่เออผู้หญิงนะ
เอาเราพี่น้อง
แม่
ที่เพิ่นบ่ใส่ส่งใส่
ยาหน่อย กัน
นั่นแหละผู้หญิง
อันนี้เด้เลือกดูบ่ได้บ่
คอยให้ซุมเจ้าเบิดนั่นใด
เลือกเอาแม่
อันนี้นะ
มาจับกับมือ
บ่
บอบอนอนนี่
เทออกโลดนี่เทออกนี่เลือกอยู่นี่ ก็ปันกัน
แปะเยี่ยวเลยป้าปลาไก่น่าไหนกัน
เอาปันกันให้ลูกให้ผัวให้ลูกให้เมียให้มัน
ลูกหลาน
พ่อแม่
เลือกเอานะแม่
ตัวใดใส่ได้ก็ใส่ตัวใส่บ่ได้ก็ใส่ เด้อ
เลือก ลูกแม่ยายเลือกเอานะแม่บ่อยากได้บ่
แก
ดีเนี่ย
เดี๋ยวแม่บอก
พอดีแล้วกับลูกเดี๋ยวจะมีลูก
เอ้ใส่เลยนั่ง
กำลังคือผ่ากำลังคือดิว
นี่นะนี่ เป็นยังห้ำฮ้อนบ่ยังบ่ได้ใส่เสื้อเสื้อผ้ากันฮ้อนบ่ บ่ เออโดย ฟังเข้าใจอยู่บ่บางคำภาษาลาวนี่ เข้าใจเนาะ เออ แถวนี้เขาเจ้าสิเป็นแบบ อ่าคล้ายๆชนเผ่าลาวสูงเนาะ ชื่อว่าภาษาพื้นบ้านของชุมเจ้า
เด้อเด้อ
ลาวเทิงบ่
เลือกเอา เลือกเด้อทำมาเลือก มักก็เอาบ่มักก็เอา
นายกระโปง
เอาเอาไปใช้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
สาวนี่นะมีลูกแล้วบ่เจ้าน่ะ จักเดือนแหละ
กำลังถือผ้านะพอดีจะเอาโลดหาเสือ และเกิดนะ
อ้าวก็เอาไว้ใส่ให้ลูกเจ้าที่แต่น้อยๆสี่เดือนบ่
ไม่ใส่ลูกจะเลยนะและเกิด
พ่อของลูกไปใส่เลย
เรื่องอะไรเนี่ย
เออ
เลยไอ้ยาน่ะ
เด้เสื้อแขนยาวนี่ใส่บุญบั้งไฟวิธีเก้านี่
เด้อเอากันหรือยาวดังกัน
ฮ่าฮ่า
ของบุญบ้านซุเพิ่นบ่
บุญบ้านบ้านเดียวกันติเนาะ
เออมันเดียวกันมันแข่ง
บ้านเดียวกันนั่นเลย
กินซีนอยู่บ่มีซีนอยู่บ่
เออมีมี
มีเนาะ
อืม
โอ้ยในก็บรรยากาศ
โดยโดย
กินมื้อนี้บ่ได้บ่
ฮะ
แม่เฒ่า
ฮะ
กินก่อนบ่ได้บ่
มาได้ฮอดบุญก่อน
<laughs>
แบบเลยมากแล้วมันเต้
อืมแล้วอันเท่ากันเนี่ย
เรียกอายผู้ชายป่ะ
อ่ะ
สบมือสบมืออ่า
ตบมือออนเมือกด้า
เออมาเลยจ้าเอาเนี่ยนี่เล่าไอ้ได้ อืมไอ้จ้า
อันนี้ได้นี่นะบ่คือผู้สาว
ผู้สาวบ่น่ะ
เออเอาเจ้าเจ้า
เออเจ้า
ชูยัง
อ่า
เจ้าน่ะ
ไงตรง
มาได้ไหมอีนาง
เอ้ยน่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านพอตุโตนะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องอาเบยเพิ่น
น้องหลาน้องหลา
เลยจ้าเอาเลือกเอง
อันนี้สิประมาณ สิบสองปีหรือ ฮะ สิบสองสิบสามนี่นะ
บ่ฮอดสิบหก
โอ้ยไปเบิ่งในได้สิฮอดสิบหก
สิบห้าสิบหก
โอ้ย
คือว่าสิบสอง
อันนี้นะแบบแบบซุมเฮาสมัยแต่ยังน้อยโลดเสื้อบ่มักใส่ยามนี้มันร้อน มีแต่ใส่เสื้อหนังโลด
เออพอดีบ่ห่ำนี่ อ่า
ใส่เลยหำใส่เลยหำ
อ่าเด้งามเลยน่ะ
พอดีขนาดใส่สูง
เนื้อมันได้เทต้องเรียนของผลน่ะ
มวยบ่เจ็ด
น่าจะเลยตีนให้
ยอมมา น่
เอ้ยได้กระเป๋า
น้อย
มักแต่ได้หา
เคยอยู่บ่เคยได้แบบนี้อยู่บ่
บ้าบ่เคยลูกเอ้ย
ครั้งทำอิฐบ่นี่
อืมข้างตะบิดแหละอันนี้บ่เคยได้บ่เคยปา
โอ้ เฮามาถามทีแรกว่าบ่มีเงินซื้อว่าซั่น
ไม่เงินชื่อเงินชื่ออาตื่นชื่อ
ถามหาบ่เสื้อผ้าบ่มีเงินซื้อเพิ่นว่า
เอาอันนั้นเชื่อบ่มีเงินให้เฉยๆก็
อ่าเอาตัวสีฟ้าเอาโลด
ให้ซื่อๆเนาะ
เออขอบใจคันให้เฉยๆแหละ
ก็แถวนี้เขาก็ยังแบบเป็นชนบทอีหลีคือ
เฮาก็ยังน้อย
เอาเอาไปโลดแม่ใหญ่ไปใส่เข้าป่าเข้าดงหาเห็ดหาหอน
ดำหน้า
ใส่ดำนาใส่ดำนา
ใส่ดำนา
เออเอาไปดำหน้า
ไปหาซับดอกกระเจียวนี่ฝนตกจักเทื่ออะไรนี่
บ่ได้ตก
บ่ได้ตกจักเทื่อลูกเอ้ย
หากะอันนั้นละ ค่ะฝน
หน้าฝนหน้าอึ่งหลายอยู่บ่บ้านชุมเจ้า
อุ้ยบ่ได้นะลูกเอ้ย
บ่มีบ่แถวนี้
นี่เอาโลดเสื้อคือกันหมอน้อยนะใส่เสื้อคือกันนี่
โอ้
นี่
เฮ้ยโหจะเละเลยเจ้าอะเดือ
เอารถมาให้พ่อใส่อยู่เฮือนน่ะบ่เป็นหยังดอก
เอ๊ะอาจารย์เล่นเปลือใหม่
อ่า
บ่มีแต่ขนมให้เขากินพี่น้อง
อันนี้เจ้าเนี่ยปตาขนาดตา
มีแต่ขนมบ่ได้ถือขนมติดมือมานำเนาะบ่หามอยากกินขนมอยู่บ่
เออคนนี้ใกล้เชื่อ
ไผอยากกินขนมแหน่อยู่นี่อ่าแล้วไปบ่มีผู้อยากกินขนม
เนี่ยให้กินได้น้อยผู้เฒ่าให้ยากกว่าขนม
เออ
ว่าผู้เฒ่ากินแค่เหี้ยนได้
แม่ใหญ่แม่ใหญ่โทษเด้อแขวจะไปใส่เบิดเออแขวเจ้าน่ะ <laughs> แขวไปเที่ยวบ่หยอกหยอกหยอกอืม
เอ้ย
ป้าตหมอนี่ย่างเต็มแขน
ยาบ่เรื่องกันแก้น่ะ
อะไร
ป้า
อะไรไม่เชียร์พระเด้อ
แน่นั่นแหละเขากับเจ้าแหละเสียกันน่ะ
ผู้เฒ่าใส่น้ำฮ้อน
มันใหญ่โพดลูกโอ้ยแม่เฒ่านี่จอยๆนี่
โอ้ยบ่เป็นหยังใส่อยู่เฮือน
มาคอยเก็บให้ข้าวได้นั่งนั่ง
น้อง
เจ้าน้ำแม่เมื่อยน่ะนี่เอาใส่แก๊ส
แม่แม่เด้อกูเชื่อเอ๋อยากให้
เอารถไปใส่อันนุ่งลิ้นใส่ไปป่าไปดง
เออน่ะยากระเป๋าน่ะ
นี่เด้นี่ตัวนี้ก็งามอยู่
อ่านี่ใส่แก๊สนี่ให้สิใส่ก็ใส่
นี่เด้
ป้าบักใหญ่เรียนนี่คนตุยดอกแม่เฒ่าบ่ตุย
เดี๋ยวเจ้าก็ตุ้ยเลย
แม่เฒ่าหน่อย
พันไหน
อีกแล้วแม่
จอเราบ่เห็นจะคนเลย
ไปพูดเลย เขาอายเนาะเขาอายพวกผู้แสบผู้สาวกันดิดีใจบ่แม่เฒ่าดีใจบ่ขอบใจแน่ตีโดยโดยโดยดีใจก็ขอบใจก็เด็ดตี้โดยขอบใจทั้งเงินผู้เอามาให้เลยก็ทั้งผู้ฝากมาบริจาคกันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจเมิด
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งตอนนี้ต่อไปมาหน้าให้เด้อลูกเด้อ
นั่นเด้
โดยโดยคันมีจะมาให้เด้อ
เออ
มามาวันที่เก้าผมแล้วเนาะจะได้กินซีน
มื้อนี้ยังไม่ได้กิน
กินเนาะ
อยากเจอมึงเลยนะ
โจยนะพี่น้องเออบ้านบ่าวไส้ฝนบ้านประตูโจยเนาะ
อ๋อ
บ้านคนดังนะบ่าวไส้ฝนบ้านประตูโจย
แจกเสื้อผ้าบ้านคนดังเนาะ
แม่น
วันนี้มาแจกเสื้อผ้าบ้านคนดังพี่น้องเลยเนาะนี่ดิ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 จักปีแหละน้องหลานี่จักปีแหละฮะสิบปีฮะกับสิบปีเออ
เอารถเลยเก็บไอ้อะไรอันไปใส่ของมาก็ได้ เก็บสเก็ตฮะ
ย่านกล้องแล้วโทรศัพท์จี้ไปครับปบเลย
ไปเลือกใส่ก็ได้
ก็แม่นเขาหายตัวได้เขาบอกอย่างหายตัวเว็บไปเลยนะ
เอ๊ะนะเอ๊ะนะ
อืม ส่วนมากเขาเจ้าจำอายุเจ้าของบ่ได้อยู่นี่เนาะ
จำบ่ได้ประจัก
ใช่ลูกสาวเรา ลูกสาว
บ่ลานคนในบ้านนี่แหละ
โอ้
ชาวก็ จะอาปตตอระกะ
แต่แถวนี้มีแต่เฮือนไม้เนาะเฮือนชั้นเดียวทั้งนั้น
ใหญ่เนาะ
อืม
เป็นลังใหญ่
โอ้สงสิร้อนเฮือนแบบนี้
อ้าว
กันนั้นมันร้อนในอากาศร้อนยาม
เจ้าตาอ้าว
เอาใส่แก๊สฮั่นใส่แก๊สน่ะ
บ่เราในเฮือนในนี่โลดไปเมื่อในฮาวใช้แกตั้งใจอ่ะเจ้าอ้าปะ
คนละเจ้า
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้
ปันกันเนาะ
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ก็ ขอบุญขอบคุณเนาะทาง อ้าวเฮียนะ เนาะ ขอบุญขอบคุณทาง อ่า เอฟ ซี เนาะผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าทาง อ่าหลวงตาเนาะ ที่ว่าเพิ่นฝากเสื้อผ้าเนาะมาบริจาคพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ อ่านำความสุขเล็กๆน้อยๆหั้นแหละเนาะ มาบริจาคให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคนลาวเราคือกันนี่แหละเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองว่าซั่นซะผู้ที่เขาเจ้าบ่เคยได้รับได้
โอ้ยแม่เฒ่าได้ที่ช่องพื้นพื้น
โดย บ่เคยได้รับแล้วก็บ่เคยมีโอกาสได้แบบนี้หั้นนะเนาะ
แม่เฒ่าได้ที่ช่องพื้นพื้นเลยโว้ย
อืม เงินซาลาแป้งก็สลับสับเปลี่ยนกันไปพี่น้องเอ้ยผู้หลังใหญ่หลังน้อยเนาะ อ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อเราก็สิได้ มาจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้พ้อคลิปใหม่ๆจากช่องบ่าวลาวพาเพลินมีสลับสับเปลี่ยนปะปนกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งช่วยเหลือทั้ง อ่าผู้สาวโสดเปิดใจเนาะก็มีคือกันเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าสบายดีสบายดี